ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี welcome กทม Bangkok นะครับ <laughs> คลิปนี้สวัสดีท่านอยู่กรุงเทพนะครับ คลิปก่อนๆหรือว่าจะเป็นช็อตสั้นนะครับ จะเป็นต่างจังหวัดนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ก็สวัสดีช่วง สายๆนะครับ คนกลับก็กลับไปนะครับ คนอยู่ก็อยู่ไปนะครับ <laughs> ก็ทำหน้าที่ปกตินะครับ ท่านอาจจะ เจออยู่คลิปก่อนนะครับ จะเป็นต่างจังหวัดเนาะ นั่นแหละกลับบ้านก็ เป็นบ้าเป็นบอไปเลยนะครับ <laughs> นะครับทำให้พ่อแม่หรือว่าท่าน มีรอยยิ้มก็โอเคแล้วล่ะครับ จะเป็นเนื้อหาสาระบ้างนะครับ ขำๆฮาๆกันไปนะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะนะครับ บางทีเราขับแท็กซี่ก็ เครียดนะครับ บางทีท่านดู ก็สาระมากมันก็ไม่ดีนะครับ เอาขำๆเพลินๆดูบรรยากาศมีรอยยิ้มมาฝากพี่ๆน้องๆบ้าง ก็โอเคนะครับปลดปล่อยนะครับกลับบ้าน2-3 วันนะครับกลับไม่นานนะครับ ไป นั่นแหละตามคลิปนะครับ ที่พูดคุยกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ มีความรู้สึกนะครับ ที่ได้รับผู้โดยสารไม่ว่าจะ ที่จริงเนี่ย ผมว่าจะพูดตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ช่วงปิดเทอมนะครับ ก็มีผู้โดยสารหลายท่านนะครับ ได้โทรเข้ามาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับนั่งรถลืมของ โดนหลอกบ้างนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงสงกรานต์นะครับ ตอนท่านกลับบ้านเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกนะครับ ท่านกลับบ้านท่านก็เรียกแท็กซี่ปกติเรียกแกร็บบ้างเรียกแอปอะไรต่างๆทุกแอป มาขนส่งหมอชิต หรือว่าหัวลำโพงทุกที่นั่นนะครับ ที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับ หรือว่ารังสิตก็แล้วแต่นะครับ ตอนกลับบ้านขึ้นรถทัวร์เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ มันจะมีปัญหาช่วงขากลับนะครับ ขากลับนี่มีปัญหาแน่นอนนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมอยาก เอามาฝากแล้วก็เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนภัย ท่านผู้โดยสารเป็นหลักนะครับ ผู้โดยสารเป็นหลักนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับแท็กซี่เลยก็ได้แท็กซี่นี่ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเมื่อเช้า ก็ FC นะครับ มาต่างจังหวัดมาจากทางเหนือนะครับ ก็ผมก็ไปส่งที่ แถวแถวกิ่งแก้วนะครับ แถวอะไรล่ะโลตัส โฮมโปรนะครับ แถวนั้นแหละนะครับ มาเมื่อเช้านั่งรถทัวร์มากับหลานนะครับ พาหลานมาเที่ยวนะครับ ผมพูดคุยกับท่านนี่เดี๋ยวผมก็รอผู้โดยสารไปด้วยนะครับ ก็วิ่งส่งท่านเสร็จ ส่งผู้โดยสารเสร็จ FC เสร็จ ก็วิ่งรถเปล่าออกกิ่งแก้วมาแล้วก็เข้าพัฒนาการ ออกพระราม9ไม่มีผู้โดยสารนะครับ งานขึ้นอยู่แยกพระราม9 <laughs> มาส่งที่หมอชิตนะครับ ผมก็เลยกดรับนะครับ ก็วิ่งออกจากหมอชิตมาจอดที่ ที่คุยกับท่านนี่ก็คือวัดเสมียนเหมือนเดิมนะครับ จุดจอดนะครับ จุดจอดนะครับ ที่วัดเสมียนนะครับ นะครับ ก็คือผมอยาก มาเตือนผู้โดยสารนะครับ ขากลับนะครับ คือมันมีแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผู้โดยสารเนี่ย อาจจะโดนมากโดนน้อยนะครับ แต่ผมก็ได้แค่เตือนนะครับ แต่ว่ามันระวังยากเพราะว่า มิจฉาชีพแล้วกันนะครับ ถ้าจะพูดไปในนามแท็กซี่ผมก็ไม่อยากพูดนะครับ เพราะว่า มันก็ไม่ดีคำว่ามันไม่ดีหรือว่าดีเนี่ยคำว่าแท็กซี่เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับผมหรอกนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยเขามองคำว่าแท็กซี่นะครับแท็กซี่นะครับ มันก็อาจจะไม่ดีนะครับ คนไหนทำดีไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่อยากไปว่าเขาเนาะ มันเป็นนิสัยของเขาแล้วกันนะครับ ผมก็มีหน้าที่จะมาทำคลิป บอกผู้โดยสารว่าเราต้องขึ้นแท็กซี่ยังไง ถ้ากลับบ้านมานะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะพูด ย่อๆให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือท่านนั่งรถทัวร์มาเนี่ย ท่านมาลงหมอชิตเนี่ยยกตัวอย่างหมอชิตเลยนะ มันก็จะมี ลูกพี่นะครับ หรือว่าแท็กซี่นะครับ ในคราบแท็กซี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็น รถผีนะครับรถหมดอายุก็ว่าประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าว่าแท็กซี่ก็คือในคราบแท็กซี่ แต่หารายได้เป็น ในคราบโจรประมาณนั้นนะครับ ก็คือว่า ท่านลงรถทัวร์มาเนี่ย ท่านจะมีญาติพี่น้องไปเตรียมหิ้วกระเป๋าให้นะครับ แล้วก็จูงมือจูงลูกจูงหลานท่านนะครับ ว่าไปไหนคุณพี่คุณน้อง เดี๋ยวพี่ไปส่งไหมพ่อไปส่งไหมลูก จูงแขนแบกกระสอบข้าวท่านไปนะครับ ท่านอย่าไปเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า ท่านจะโดนเหมานะครับ ท่านจะโดนเหมา แล้วก็อีกเคสหนึ่งนะครับ เขาก็จะพาท่านไปถามว่าไปบางนาไหมอ้าวเช่น ไปค่ะ ไปบางนานั่งรอแป๊บนึงนะเขาก็สตาร์ทรถให้เรานั่งรออย่างดีนะครับ เขาก็จะไปหาผู้โดยสารต่ออีกสักคนสองคนไปบางนาเหรอ เขาก็จะหาผู้โดยสารไปลงแถวศรีนครินทร์ หรือว่าผู้โดยสารไปลงแถวสำโรง สรุปแล้วรถคันนั้นนะท่านนั่งอยู่3เจ้านะครับ ก็คือไปส่ง3ที่นะครับ ที่ละ500นะครับ ประมาณนั้นแล้วแต่หรือ600แล้วแต่จังหวะที่เขาจะโกงได้นะครับ แล้วเราจะแก้ยังไงนะครับ ผมอยากให้ท่านลงรถทัวร์แล้วเนี่ยท่านไม่ต้องไปสนใจญาติพี่น้องที่ท่านไปจูงที่เขาไปจูงเอาแขนท่านที่รถทัวร์นะครับ อยากให้ท่านนี่เดินลงรถทัวร์แล้วเนี่ย มันจะมีช่องแท็กซี่จอดอยู่นะครับ ช่องแท็กซี่จอดบริการท่านอยู่นะครับ ท่านเดินวกออกมานิดเดียวเขาจะมีประกาศให้อย่างดีเลยว่าลงรถทัวร์ไปแล้วจุดจอดแท็กซี่รอรับผู้โดยสารนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ท่านอย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับ ลงรถทัวร์แล้ว จะมีญาติมารับจูงไม้จูงมือท่านไปนู่นไปนี่นะ ผมไปส่งนะ พ่อไปส่งนะน้าไปส่งนะ อย่าเด็ดขาดนะครับ 90% เกือบถึง 100% นะครับ ท่านจะโดนโกงนะครับ ท่านอาจจะไปมิเตอร์ มิเตอร์ก็อาจจะเป็นมิเตอร์เทอร์โบมิเตอร์โกงก็ได้นะครับมีทุกรูปแบบนะครับ มันมีแน่นอนนะครับอันนี้ผม ไม่ได้ว่าอาชีพแท็กซี่นะแต่ท่านมาในคราบแท็กซี่นี่ ก็เยอะนะครับ พอไปก็อย่างที่ผมพูดแหละเอาท่านไปดองไว้นะครับ ก็หลายคนอย่างเช่นช่วงเดือนก่อนก็มีผู้โดยสารโทรมาผม FC โทรมาผมว่า ลูกสาวมาจากต่างจังหวัดโดนหลอกนะครับก็คือเขามาหาพ่อแม่เขา ก็ได้จังหวะไอ้ฝั่งทางนี้เลยนะครับว่าเดี๋ยวลุงไปส่ง พอไปส่งก็ไปชาร์จเขา500-600นะครับ ก็คือน่ากลัวมากนะครับดีไม่ดีนะไปถึงบ้านดีญาติเขาไม่อัดเอานะครับ เขาไม่แจ้งความจับก็บุญหัวแล้วนะครับผมไม่อยากให้ท่านทำอย่างนั้นเลยนะครับแต่มันก็ห้ามไม่ได้นะ มันเป็นสิทธิ์ของท่านมันเป็นนิสัยของท่านที่ท่านจะโกงคนมันเคยโกงมันก็โกงอยู่นั่นแหละครับพูดตรงๆนะผมพูด ไม่ได้ว่า ยังในลักษณะยังไงล่ะนะครับนั่นแหละให้มันเป็นเวรกรรมนะครับที่ผมพูดมาทำคลิปนี้เนี่ย ผมเป็นห่วงผู้โดยสารซะมากกว่านะครับตอนขากลับจากบ้านผมเข้าใจนะบางทีเรานั่งรถทัวร์มาเนี่ย มันติดแน่นอนแหละขนส่งหมอชิดเนี่ยมันบูมที่เดียวนะครับแต่ขาไปกลับบ้านเนี่ย มันอาจจะประมาณว่ากับวันที่9ที่10 11 12เนี่ยมันไม่เท่ากันรถมันอาจจะไม่ติดแต่ท่านวันทำงานเนี่ยมันจะวันเดียวกันนะครับ17 18ประมาณเนี้ยวันทำงานเนี้ย ต่างคนก็ต่างรีบนั่งรถทัวร์มารถก็ติดอยู่แล้ว ก็ต้องมีรถเหมาแหละทีนี้ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ อันนี้ผมก็ สุดแท้แต่ใจนะครับแต่ผมทำเนี่ยผมบอกให้แนะนำนะครับท่านอยากเหมาหรือว่าท่านอะไรผมก็ไม่ได้ว่านะครับนั่นแหละก็สุดแท้แต่ท่านนะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆมันห้ามไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเรารีบไปทำงานเราก็อยากให้ไปทันให้ทันเวลาถึงเวลานะครับ อย่างเช่นสมมติไปบางพลีเนี่ยมันมีแน่นอนละ800ถึง 1,100นะครับกดมิเตอร์ไปก็300 400เท่านั้นเองไม่เกิน400โอเคฮะบางพลีนะครับจากหมอชิดไปนะครับ แล้วทำไงล่ะทีนี้นะครับผมก็ได้แค่ฝากเตือนนะ <coughs> อย่างเช่น ถ้า เราไปขึ้นตรงซองแท็กซี่นะครับ ที่ผมบอกว่ามันจะมีแท็กซี่จอดแท็กซี่เนี่ยเขาจะมีค่าเสียบริการนะค่าเข้า10 บาทนะครับถ้าเขาขอ10 บาท10 20 บาทก็ให้เขาทิปให้ทิปเขาไปเหอะนะท่านนะ ก็คือน้ำใจนะครับผมก็ไม่ได้ว่าเราไม่ให้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราไม่ให้เขาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ให้เขาไปเหอะนะครับเราไปมิเตอร์บริสุทธิ์ใจนะครับคุ้มกว่าดีกว่าจะไปโดนแท็กซี่มิจฉาชีพหลอกท่านนะครับในคราบแท็กซี่นะครับอาจจะเป็นพันก็ได้เราก็เสียความรู้สึกนะตรงนี้เนาะ เรา มันก็ไม่ได้ เฉพาะแท็กซี่มันถ้าเสียแล้วมันก็คือคำว่าแท็กซี่มันก็รวมกันไปหมดนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ผู้โดยสารทุกท่านนะที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นรังสิตก็เหมือนกันนะครับถ้ารังสิตเนี่ยท่านจะเรียกง่ายหน่อยให้รถแท็กซี่เนี่ยที่ก็จอด วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ย ผมอยากให้เรียกแบบนั้นดีกว่า ท่านอย่าไปเรียกแท็กซี่ที่เขายืนกอดอกคุยกันแล้วก็เขาวิ่งมาหาเราเนี่ย ท่านอย่าไปเรียกตรงนั้นนะครับ เพราะว่า มันก็คือเหมือนเดิมนะครับ มาในคราบมิจฉาชีพเหมือนเดิมนะครับ คือคนมันจะโกงอ่ะ มันก็จะโกงอยู่นั่นแหละครับ มันจะเอาให้ได้นะครับ เราไม่ทันเขาหรอกนะครับ ผู้โดยสารน่ะไม่ทันเขาหรอกนะครับ มาทุกแบบ กดมิเตอร์อะไรยังไงบ้างก็อ้างโน่นอ้างนี่บ้างอ้อมบ้างคนมันจะโกงนะครับ เขารถรังสิตวิ่งมาเนี่ยให้เรียกตรงนั้น แล้วบอกเขาว่าไปนู่นไปนี่ นะครับ ทุกวันนี้มันก็โกงไม่ค่อยยากไอ้โกงกันยากอยู่หรอก เพราะว่า เรามี GPS ทุกวันนี้แต่สมัยก่อนนี่มันไม่มี GPS มันก็โกงกันง่ายหน่อยนะครับเราก็เปิดแมปไปก็ได้ว่าพี่ทำไมเราไปเส้นนี้อย่างนี้ก็ถามเขาได้นะครับ นะร้องเรียนแท็กซี่ก็นั่นแหละ อะไรล่ะ <laughs> เบอร์โทรข้างรถนะ <laughs> ขนาดขับแท็กซี่ยังไม่รู้เลยว่าเบอร์โทรร้องเรียน1584นะครับ1584นะครับ ถ้าของหายบนรถแท็กซี่ก็จะเป็น search เข้าไปในสวพหรือว่าจสร้อยนะครับ ก็มีหน่วยแจ้งอยู่นะครับ แจ้งของหายหรืออะไรหายอย่างเงี้ยหรือตามวิทยุคลื่นต่างๆ ก็ได้นะครับ ที่เขาเข้าร่วมกับแท็กซี่นะครับนะท่านผู้โดยสารนะ search เข้าไปจสร้อยหรือว่าสวพ91นะครับเขารับเรื่องอันนี้เขาจะรับเรื่องร้องเรียนเลยแหละนะครับ ตรงนี้นะ ก็เนาะเอาแค่นี้นะมาฝาก พี่ๆน้องๆนะครับ กรุงเทพก็ ตอนนี้ก็เงียบเหงานะครับ ผมมองว่าถ้ารถมันจะติดขาออกเนี่ย มันจะติดน่าจะไปติดช่วง จะเข้าสระบุรีเพราะว่าผมกลับบ้านช่วงนั้นแต่ถนนยังทำไม่เสร็จเลย แล้วก็จะไปจึกหนึ่งที่แถว มวกเหล็ก แล้วก็ไปจึกหนึ่ง ช่วงปากช่องลำตะคองนี่ไล่ยาวเลยทีนี้ แล้วก็จะไปเบี่ยงหายติดตรงที่โคราช เพราะว่าเส้นโคราชนี่ออกขอนแก่นนี่โอ้โหเขาทำถนนเสร็จหมดแล้วเขาก็วิ่งเราก็วิ่งสบายนะครับ วิ่งสบายมากนะครับ เส้น ไปขอนแก่นนะครับ6เลนนะครับ6เลนนะครับ <laughs> ถ้า6เลนน่าจะ6 เอ้ย8นะครับ8เลนนะครับ8เลนก็คือซ้าย4ขวา4นะครับซ้าย4ขวา4ไป4นะครับมา4 8เลนนะครับ ก็วิ่งง่ายสะดวกแต่ถ้าช่วงนี้แหละ <coughs> เส้นมิตรภาพนี่แหละจะมีปัญหานะครับช่วงขึ้นลงเขาไม่ว่าจะเป็นเขาแผงม้านะครับก็มีปัญหานะครับก็ให้กำลังใจผู้โดยสารทุกท่านนะครับท่านที่ นั่งรถกลับบ้านอาจจะช้าหน่อยนะครับก็ ขับรถขับลาทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งรถทัวร์หรือว่ารถส่วนตัวนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ ให้อย่าประมาทนะครับ เน้นความปลอดภัยให้มากที่สุดง่วงก็ดื่มเครื่องดื่มหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ สำหรับเทคนิคการขับรถในต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยผมเคยแนะนำ ในคลิปก่อนก็มีนะครับ เทคนิคการขับรถนะครับ ก็มีต่างจังหวัดเนี่ยขับรถต่างจังหวัดเนี่ยมันจะเหนื่อยกว่าขับรถในกรุงเทพนะ เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยเรานั่งมันจะเกร็งนะครับ มันเกร็งแล้วก็จ้องอย่างเดียวนะครับถ้าในกรุงเทพเนี่ยรถมันติดเราโยกได้ลงได้เดินได้เข้าห้องน้ำได้เนี่ย มันจะทำให้เราไม่ค่อยเหนื่อยหรอกนะครับ เหมือนเราพักผ่อนไปในตัวนะครับ ลักษณะท่านขับรถในต่างจังหวัดนะครับ ท่านให้ปรับเบาะให้ระยะตัวเองเนี่ยเป็น ขั้นบันไดนะขั้นบันไดเฉียงๆออกไปนะครับ มันจะโอเคมาก มันจะมีความรู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยนะครับ ถ้าขานี่ก็จะประมาณ 45 องศา ถ้าปรับเอนอย่างนี้ก็จะประมาณ150 องศาถึง160 องศานะครับ แล้วยืดให้ขามานี่อย่าให้ไปกระแทกคอนโซลเพราะว่ามันจะปวดขานะครับ นั่งขับสบายนะครับ ลองทำดูนะครับ ผมขับมาผมปรับเบาะให้อยู่ระดับตัวเองเนี่ยให้ความสบายให้มากขึ้นนะครับ อ่ะก็มาเตือนแล้วก็แนะนำต่างๆนะครับ ไม่ผู้โดยสารไปไหนนะ อยู่ป้ายรถเมล์ข้างหน้าเนี่ย ตรงหน้าวัดเสมียนเนี่ยที่ผมชี้ออกไปเนี่ย ก็นั่งรอรถเยอะนะ ตรงนี้จะเป็นรถตู้ต่างจังหวัดนะครับ อาจจะเป็น กำแพงเพชร ทางใกล้ๆนี่แหละ แถวพิษณุโลก ปากช่อง โซนนี่แหละที่ผมเคยเห็นรถตู้ต่างจังหวัดมารับนะ เห็นที่เห็นนะ โซนนี้แหละนะครับ โอเคครับ ผมก็ มาอวยพรนะครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ขับรถโดยปลอดภัยนะครับปราศจากโรคภัยนะครับ การดื่มการกินก็ ให้พอมาพอควรนะครับ <laughs> เก็บเงินไว้กลับบ้านกลับกรุงเทพด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเงินกลับ บ้านไปแล้วขากลับขอพ่อขอแม่ไม่ไหวนะท่านนะ ไม่เอานะครับ สูตรนี้แท็กซี่ไทยก็ทำมาแล้ว สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ แย่มากนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัยทุกท่านนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ